สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็เอาใจสายลุยกันหน่อยนะ วันนี้เป็นเจ้า Suzuki Caribian ครับนะใครที่เป็นสายลุยครับก็ ต้องนึกถึงเขาก่อนเลยนะครับนะสำหรับสายลุยนะครับเพราะว่า มาเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะไม่ไม่แพงนะครับนะสำหรับใครที่เป็นสายลุยเริ่มต้นนะ ก็จะมองตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็เอามาแต่งเอามาทำกันเรื่อยๆนะครับนะ เพราะว่า อุปกรณ์ของต่างๆนี่เขายังมีคน ใช้กันอยู่เยอะนะครับนะถือว่าเป็นอะไรเป็นรถที่อะไรหาค่อนข้างง่ายอยู่พอสมควรครับแต่วันนี้ครับเจ้า Caribian คันนี้ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยครับเพราะว่า รายละเอียดคันนี้ค่อนข้างจะ แตกต่างจากคันอื่นๆที่เอามาลงครับคันนี้มาดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับนะคันนี้เป็นเครื่อง Toyota ครับ หนึ่ง เจ แซด Turbo นะครับช่วงล่างนี้ก็เป็นของ Prado ครับ นี่ เล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้รถเป็น รถสีเทานะครับปีสามสี่ครับ คานหน้าหลังนี่เป็น Toyota Prado เจ็ดแปด นะครับ ช่วงล่างชุดแต่ง Prado ครับคอยสปริงหน้าหลัง ดิสเบรกสี่ล้อครับฟรีล็อกคู่หน้า พร้อมพวงมาลัย power ครับแอร์เย็นๆกันเลยนะครับนะแอร์ยังใช้ได้ครับ โช้ค Armada ครับ sub tank สี่ต้น เกียร์ออโต้ครับ ก็เป็นเกียร์ของ Toyota Prado เช่นกันครับ พร้อม เกียร์ โฟร์ wheel นะครับนะใช้ใช้งานได้ปกติทุกเกียร์ครับนะ เครื่องตัวนี้เป็นเป็นตัวเบนซินนะครับ หนึ่ง เจ แซด สองพันห้าร้อย ซีซี Turbo ครับนะยังไม่ได้ติดแก๊สนะครับ วินไฟฟ้าก็เป็นอ่า เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ครับล้อกระทะเหล็กขอบ สิบหก นิ้วครับ ยางยังสวยนะครับเป็นยางตะขาบ สามสิบห้า ครับ roll bar คันนี้เป็น roll bar นอกนะครับเหล็กอย่างดีครับผมทุกรายการแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เครื่องดีแรงดีครับวิ่งขับทางไกลได้สบายนะครับช่วงล่างดี เล่มชุดโอนครบครับผมนะภาษีคันนี้หมดเดือนธันวาครับปีหกสี่นะครับผม ค่าตัวผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ นัดเข้าไปดูตัวจริงกันได้ครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับรถคันนี้อยู่เมืองลำพูนนะครับใกล้โรงเรียนดรุณาพัฒนานะครับนะ ใครสนใจเข้าไปดูรถได้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะด้านใต้คลิปครับคำบรรยายคลิปนะครับนะ ผมทิ้งลิงก์ทาง Facebook ไว้ให้นะครับรายละเอียดมีให้ครบครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ อ่า Facebook ของเจ้าของนะ ไลน์ ไอ ดี ก็มีครับอยู่ในนั้นนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อยู่ใครหาไม่เจอครับ อยู่มุมล่างขวามือครับ ตรงที่เป็นลูกศรเล็กๆนะครับ ถ้าดูทางโทรศัพท์นะ คลิกเข้าไปมันก็จะลิงก์เข้าไป ในเบราว์เซอร์ แล้วก็เข้าไปใน Facebook นะครับ ถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถขายไปแล้วนะครับนะ ก็ทุกคันครับ ถ้าเข้าไม่ได้นี่คือ เจ้าของรถขายไปแล้ว ถ้าคันไหนที่เข้าได้นี่ก็แสดงว่ายังอยู่นะครับ ก็แนะนำช่องทางการติดต่อกันไปนะครับ เพราะว่าทางช่องนี้เป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ คุยกันได้โดยตรงเลยครับนะ เราเจอก็นำมาให้แฟนๆครับ ที่กำลังมองหาเจ้า Caribian ครับ อยากได้สายลุยไว้ใช้งานก็ ลองลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ ถูกแพงก็ว่ากันไปครับ งบแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะครับนะ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ